วิธีสมัครโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดแอปทำตามคลิปนี้เลยครับทำไงมาดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store ได้เลยนะ เสร็จแล้วให้มาที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าแอปเป๋าตังครับ นี่คำว่าเป๋าตังนะ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นนิดนึง กดคำว่าติดตั้งครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้กดเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับ เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ให้กดคำว่าอนุญาตครับ จะเข้าสู่หน้าการใช้งานตรงนี้ได้นะครับ เราต้องเปิดใช้งานซิมเน็ตก่อนนะครับ ให้ปิด Wi-Fi เด้อ โอเค เสร็จแล้วกดถัดไปครับ เตรียมข้อมูลเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ เสร็จแล้วมากดคำว่ายินยอม และกดคำว่ายืนยันตรงนี้ครับ ขึ้นมาหน้านี้ให้กดคำว่ายินยอมครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก และก็เบอร์โทรศัพท์มือถือมากดที่ตรงรูปกล้องถ่ายรูปตรงนี้เด้อกดเข้ามา ตรงนี้ครับเขาก็จะถามว่าอนุญาตให้แอปเป๋าตังเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอไหม เราก็เลือกคำว่าเฉพาะครั้งนี้กดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เราเอาบัตรประชาชนของเราวางให้ตรงตำแหน่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เด้อโอเคครับ เมื่อวางให้ตรงกรอบเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้เพื่อนๆมากดถ่ายรูปที่ปุ่มตรงนี้เด้อ1 2 3โอเคครับ เมื่อใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าถัดไปตรงนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะส่งรหัส OTP 6 หลักไปที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้นะ เราก็เอารหัส OTP เนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ไงส่งมาแล้วครับ ขั้นตอนนี้คือการยืนยันตัวตนให้เราโหลดแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กเข้ามาไว้รอได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดถัดไปตรงนี้ครับ โอเคครับ เมื่อเรากดเข้ามาที่แอปกรุงไทยเน็กเนี่ย ระบบก็จะขึ้นเลยนะครับว่ายืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทยสำเร็จแล้ว เสร็จแล้วกดดำเนินการตรงนี้ที่คำว่าดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังตรงนี้กดเข้ามาครับ โอเค ตรงนี้ระบบจะส่งรหัส OTP มาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ารหัส OTP ส่งไปที่เบอร์นี้แล้ว แล้วเรามาเช็คว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ผูกไว้กับกรุงไทยเน็กแล้วเราไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้วนะครับ เราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนเบอร์ในแอปพลิเคชันพร้อมกันได้เลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆมาดูคำว่าตั้งค่ารูปฟันเฟือง มุมล่างขวามือ ตรงนี้เด้อกดเข้ามาครับ เสร็จแล้วให้มาดูที่คำว่าตั้งค่าความปลอดภัยตรงนี้ กดเข้ามาครับ เสร็จแล้วให้มาดูที่คำว่าเปลี่ยนเบอร์มือถือที่รับรหัส OTP ตรงนี้กดเข้ามาครับ ตรงนี้ทางระบบจะให้เราสแกนใบหน้า โอเค เสร็จแล้วก็กดเริ่มสแกนใบหน้าตรงนี้ได้เลยเด้อ เมื่อสแกนหน้าผ่านเรียบร้อยแล้ว ใส่รหัสแอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ โอเค จะเข้ามาสู่หน้านี้ นี่คือเบอร์เดิมที่เราผูกไว้กับแอป ให้มากดตรงที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับให้มากดตรงนี้แล้วกรอกเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ โอเค เมื่อเราใส่เบอร์โทรเสร็จแล้ว ให้กดตรงคำว่าบันทึกตรงนี้ครับ แล้วรหัส OTP ก็จะถูกส่งมาที่เบอร์ใหม่นะครับ มีเวลา 15 วินาทีเด้อ โอเค เมื่อเราใส่รหัส OTP เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปที่แอปเป๋าตังได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ใส่รหัส OTP ที่ระบบส่งมาที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ใหม่ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเรายืนยันรอบที่ 2 นะครับผมระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าที่ให้ตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ เขาจะให้เราใส่ข้อมูลหลังบัตรประชาชนนะครับ นั่นก็คือ 12 หลักนะ ก็ให้ใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลหลังบัตรประชาชน 12 หลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆกดคำว่าถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ทางระบบก็จะให้เราสแกนใบหน้าอีก 1 ครั้ง กดคำว่าสแกนใบหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล ระบบจะแจ้งการสมัครผ่านแอปเป๋าตังหรือกดปุ่มตรวจสอบสถานะล่าสุดตรงนี้ แค่นี้การสมัครโครงการก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเข้ามาสู่ระบบที่หน้านี้ ก็แสดงว่าเราสมัครไปแล้วเรียบร้อย ส่วนการลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอปแล้วมากดตรงนี้นะ เขาจะมีการกำหนดให้ลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเนี่ยมากดลงทะเบียนที่หน้าแอปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะ โอเคไหมนะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วติดขัดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจ ดูแล้วแบบว่างงอีหลีเฮ็ดกับบ่ได้อ่ะให้กดหยุดคลิปแล้วค่อยๆทำตาม หรือถ้าทำไม่ได้อีก ให้คอมเมนต์มาที่คลิปนี้ได้เลยเด้อ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบกลับให้ ความหูดีๆแบบนี้ อย่าเก็บไว้คนเดียว อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆนำแน่เด้อครับเด้อ แล้วพ้อกันคลิปหน้าสุดยอดอีหลี